คือนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดแปด กันต่อนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับเราเนี่ย ก็จะไป ทำอะไรดีนะทุกคนโหวตมาหน่อย <laughs> อ่าก็คือเราจะ ทำฟาร์ม sugar cane กันต่อนั่นเองก็ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำ ฟาร์ม sugar cane เราจะไปหาหมู่บ้าน เอ บี ซี เออ หมู่บ้าน เอ บี ซี นั่นเองค่ะ ผิดห้อง เดี๋ยวเราจะไปหาหมู่บ้าน เอ บี ซี เพื่อเราจะไปแลกของจาก เอ็น พี ซี กันนะฮะ เดี๋ยวเราจะลาก เอ็น พี ซี มาที่บ้านด้วย เพราะว่าเราจะ ทำ โรงรับแลกเหล็กเนาะ มันก็ไม่ได้โรงรับแลกเหล็กหรอก มันเป็นโรงรับแลกสมุด enchant น่ะ เออ อ่ะ อี พี ที่แล้วก็ได้เพชรมาอีกห้าเม็ดนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มา ค่อนข้างเยอะเลย ค่อนข้างเยอะเลยนะจ๊ะ อ่า สติงเอาไป เต็มบ้านเต็มเมือง เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนี่ โอ้ อันนี้เราทิ้งไปเนี่ย โบธนูดีมาก กระดูกเก็บไว้ cobblestone cobblestone ก็เก็บไว้เหมือนกัน ตึ้ง อ่ะ เจอไม้ก็เก็บไว้เหมือนกัน ไม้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  ตึ้ง โอเค ทอดเอาไปประมาณนี้ อาหารจะหมดแล้ว เราจำได้ว่าเราย่างแซลมอนไว้เยอะมากเลยนะฮะ นี่ไง เอาแซลมอนไปด้วย อ่า เพื่อความสวยงาม โอเคไป เราไปกันเลยดีกว่านะนะนะ อ่ะ สองลบสองศูนย์หกเจ็ดศูนย์ลบหนึ่งเจ็ดเจ็ด ลบสองศูนย์หกเจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด โอเค ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มไปหากันเลยดีกว่านะจ๊ะ เราให้ชูการ์เคนโตแค่นั้นแหละไป เราไปหากันเลยแล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวไปหากันดีกว่า ถ้าเจอ sugar cane เราก็จะเก็บไปด้วยนะเพราะว่า sugar cane เนี่ยมีประโยชน์มากๆ เราต้องทำการแลก เอ็น พี ซี นะฮะ แลก emerald นั่นแหละ เออแลก emerald นะฮะ นั่นแหละเป็นตัวที่ดีมากๆ น้องบอกว่าเดินไปตรงพิกัดลบสามร้อยใช่ไหม ลบสามร้อยกว่า จะเจอหมู่บ้าน เอ พี ซี ใช่ไหม เดี๋ยวลองไปดูว่าใช่หรือเปล่านะคะ เรายังไม่ได้ไป Nether เลยนะเนี่ย เอาจริงๆเรายังไม่ได้ไป Nether เลยนะคะ ยังไม่ได้ไป Nether เลยนะ ตอนนี้มาเป็นสิบกว่า อี พี แล้วมั้ง สิบสอง สิบสามแล้ว
ดินละ เออ
ไปต่อ
ซื้อยาย้อมผม อืม ไปซื้อยาย้อมผมมา
<laughs> หาแล้ว หาไม่เจออ่ะ หาไม่เจอเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตบินนะคะ ขออนุญาตบินไป ขออนุญาตบินไปหาเลย น้องบอกว่าสามร้อยใช่ไหม สามร้อยเจอหมู่บ้าน เอ บี ซี ใช่หมู่บ้าน เอ บี ซี นี้ ไม่เจออะทุกคน ไม่เจอจริงๆนะนี่ นี่คือแบบไม่ได้โกหกอะไรเลยแบบไม่เจออะ เนี่ย มันไม่เจอจริงๆนะ อ่ะงั้นเราตรงไปเลยกันเผื่อจะเจอ ไปดูกันว่าจะเจอไหม หาไม่เจอน้องบอกว่าสามร้อยเจ็ดสิบ แต่มันไม่มี อ๋อสามร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม โอ้ยมันไม่มีอ่ะทำไง ทำไงอ่ะ เอ้ยทุ่งหญ้าแผ่น อันนี้มันทุ่งหญ้าแผ่นเฮ้ยอันนี้มันเป็นที่กว้าง เฮ้ยเหมาะการสร้างอะเนี่ย เหมาะกับการสร้างมากๆ เซฟพิกัดเลยร้อยสี่สิบหกลบห้าร้อยเจ็ดโอเค มาไปสักสามร้อยเอ้ยไงที่เราบอกใช่ไหม นี่ไง ที่เราบอกว่ามันมี มีของนะคะเดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่า เราไปดูของกันดีกว่านะคะนี่นะคะก็คือ เอ็ม ซี ชาวนาหรือ ก็จะใช้ยันมุมแลกได้นะคะอ่า เก็บไปก่อนแล้วก็ดิฉันจะทำรังรถไฟมาหาเธอนะ ใช้พิกัดลบสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสี่ร้อยห้าสิบ สองเจ็ดเจ็ด ลบสี่ห้าศูนย์ ไม่ใช่ลบสี่ลบสี่ไม่ใช่เหรอ ลบสี่ห้าศูนย์ เออ นี่ค่ะก็คือหมู่บ้าน เอ บี ซี นะ น้องขโมยของไปแล้ว ใช่น้องขโมยของไปแล้วมันเป็นหมู่บ้าน เอ บี ซี เล็กๆแต่ว่า มันดีนะ อ่า ตรงนี้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไป ก็มีนะ มาเล่นข้าขโมย เดี๋ยวเราขโมยนะคะเนี่ย ซีชาวนาตัวนี้ดีมากเราจะมาหาเธอเลยนะคะ ไหนนะเธอ เฮ้ยนี่ไงตอนนี้ มันจะเป็นตัวที่ ที่มันเป็นที่มันแลก เนี่ยใช้กระดาษแลก Emerald ได้นะฮะ เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า อ่อนแอจัง นี่คือโต๊ะอะไรอ่ะ อันนี้คือโต๊ะอะไรทุกคนทุกคนช่วย ตอบหน่อยว่าโต๊ะอะไรนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสร้าง รางรถไฟแป๊บนึงนะคะ อย่าไปดูก่อนว่ามันไกลไหม ตอนนี้ก็เดี๋ยวกินอาหารก่อน เนาะอืมมันก็เป็น เล็กๆนะแต่ว่ามันก็ได้นะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเลยกันนะ ตรวจหมู่บ้าน เอ พี ซี นะฮะ เรียบร้อย อี พี หน้าเราจะไปเนเธอร์กันดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิป นี้นะครับก็ ขอ ลาไปก่อนนะคะบ๊าย บ๊ายบาย